สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรทุกคนครับ พบพ้อกันครับกับสวนเกษตรนักรบมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งครับหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ หลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ แล้วกับคันนาทองคำนะครับ ก็คือฟางที่เฮาได้มา เห็นบ่ครับ มันจะมีฟางนะครับ ทุ่งนา เฮาเอาฟางขึ้นมาคลุมต้นไม้ที่เฮาปลูกนะครับ บ่ว่าต้นกล้วย ต้นมะฮุ่งนะครับ ต้นมะสีดาที่เฮาปลูกไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งการคลุมกันครับ นี่ครับ เฮาก็เอาฟางมาคลุมแบบนี้นะครับ คลุมโคนต้นนะครับ จริงๆแล้วบ่จำเป็นต้องคลุมแบบฮอดโคนต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาคลุมฮอดโคนต้นนะครับ มันจะเกิดความชุ่มหลาย มันซุ่มหลาย มันก็จะเกิดเชื้อรานะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้ตายได้นะครับ เฮาขยับออกนิดนึงนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ นะ ต้นบักหุ่งครับ อันนี้เป็นหุ่ง บักหุ่งหยังบุล่ะ คือฮอลแลนด์นี่แหละครับ อ่ะ มาเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับผม นะครับ ด้านนี้ก็เป็นบักหุ่งนะครับ เฮาปลูกไว้ เฮ็ดไว้หม่องจอดรถ กลายเป็นปลูกต้นไม้ไปเบิดเลยครับ เบิ่งต้นบักหุ่งนะครับนี่ เตี้ยๆครับ แต่ว่าดกนะครับ ต้องเอาคนมาเทียบเบิ่ง มาเทียบเบิ่งครับว่าเตี้ยอีหลี นี่ครับ เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็อีกต้นนี่ ดกบ่ซั่น ดกเนาะครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีว่ะ ด้านหลังก็อีกต้นหนึ่ง แต่ว่าคนละรูปแบบ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ โอ้ นี่ นี่เห็นบ่ครับ แสงบ่ดีปานใดเนาะ เอา โอเคนะพี่น้อง พอมีวิธีการเฮ็ดมันเตี้ยนะครับนี่ ไปเบิ่งต้นหุ่งต้นเตี้ยครับ เตี้ยบ่ครับ ผมนั่งเลยครับนี่ ผมดู ผมนั่ง ขนาดผมนั่งยังเตี้ยขนาดนี้นะครับ เบิ่งดู สุดยอดบ่พี่น้อง กะวิธีเฮ็ดให้เตี้ยก็บ่ยากนะครับ เฮาไปเพาะใส่ถุงนะครับ เฮาเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้ว มันขึ้นยาวๆประมาณสักบ่ถึงคืบดอก เฮาดึงเอาไปใส่ถุงดำไว้นะครับ ถุงดำไว้ เฮาก็เพาะแล้วก็หดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ 2-3 เดือน ค่อยเอามาลงดินนะครับ มันจะเฮ็ดให้ต้นเตี้ยนะครับ พอเฮาปลูกลงปุ๊บเนี่ย มันจะออกดอกเร็วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นต้นเตี้ยนะครับ ในวิธีการเฮ็ดให้ต้นเตี้ยนะครับ ง่ายๆเลยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นนะครับ นี่แหละครับ บักหุ่งเตี้ยๆครับ เฮาเฮ็ดแบบเกษตรอินทรีย์ เอามาคลุม เอาฟางขึ้นมาคลุมแล้ว เห็นบ่ครับ พอคลุมมันก็สิเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้นะครับ เนี่ยก็เริ่มออกหน่วยดกเลยเด้นะครับ เตี้ยๆครับ เนี่ยครับ อันนึงเตี้ยคือกันครับ สุดๆเลยครับพี่น้องนะ บ่แม่นต้นเดียวเด้ อันนี้ก็เริ่มออกไว้ที่นี่ เป็นตัวแม่คือกัน เนี่ยก็ออกดอกไปแล้ว มีหน่วยแล้วนะครับ ผลได้นะครับ อันนี้ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ เอาคลุมเรียบร้อยนะครับ คลุมแบบนี้นะครับ ต้นไม้ ต้นบักหุ่ง บักสีดานะครับ เอาคลุมไปเลย อันนี้ต้นบักสีดานี่ยาวแล้วครับ เราต้องตัดยอดไปนะครับ ตัดยอดเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ เขาจะออกหน่วยนะครับ เฮาคลุมไว้ เฮาก็ลดการคายน้ำของต้นไม้ได้นะครับ หญ้าต่างๆ ก็บ่ต้องไปตัดมันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ถือว่าของดีในธรรมชาติเลยแหละครับ เป็นปุ๋ยอย่างดี แล้วก็รักษาความอุดมสมบูรณ์ในดินให้เฮานะครับ ครับ นี่แหละครับ หลังจากที่เฮาขึ้นมาแล้วประมาณนี้เนาะ ก็เฮาสิเก็บความชุ่มชื้นไว้นะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะว่านี่มันเป็นวิธีการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะครับ การคลุมดิน หรือการห่มดินเขาเอิ้น ให้ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ บ่คายน้ำเร็วนะครับ ก็เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับ มื้อหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกครับผม สวัสดีครับ